ไอ้ก้านี่ก้าของ thai หรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ของ thai นี่ของนี่เขาลวดหนามมาเนี่ย
อันนี้นะนี่เขตนี่นะรั้วลวดหนาม
ครับนี่
อันเนี้ย
นี่หน้าแปลงนี่หน้านอกสามเนี่ย
นี่นอกสามเลยนะ
เป็นนานส3ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าเขตที่กัมพูชามันยึดแล้วนะเนี่ยหมู่บ้านมันเนี่ยนี่ใกล้ๆเลยนะเนี่ย
เข้า
มีถนนเลยเรียบร้อยมีรถวิ่งด้วย
เนี่ยเรากำลังเดินเข้าเขตกัมพูชาแล้ว นี่หมู่บ้านกัมพูชา
ที่นาแถวนี้เป็นนสามของชาวบ้านคนไทย
ของคนไทยทั้งนั้น
นี่ที่ดิน thai ทั้งนั้นอ่ะที่มันยึดเอานะ
แล้วนี่กัมพูชามันจะมองเห็นไหมว่าเราเดินเข้ามาเนี่ย
เห็นแล้วครับ
รถมาส่งวัวส่งควาย
รถส่งวัวส่งควายใช่ไหม นี่เราเดินเข้ามาในเขตกัมพูชาแล้ว
ย่างไปนี่เลย ย่างไปนี่ต้นจานเก้าหน้าพญาเบให้จำได้อยู่ นี่อยู่บนมุมป้าอ้อยนี่แหละ
โอ้ห้องบลมนะ
ไปย่างไปนี่
ตอนนั้นห้องย่างมาก
ย่างรัดนี่ย่างรัดนี่ย่างมานี่
นี่เนาะ
นี่เขมรมาปลูกข้าวในดินแดน thai หมดเลยนะเนี่ยนะ
ที่เข้ากับมีนั่นเนี่ยที่มันมาปลูกฮะ แต่ว่านาลุงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่นา
ชาวบ้านมาก่อน
ชาวบ้าน
เป็นนาใครมาก่อนเป็นนาใคร
นาในเบคุณ
ในเบใช่ไหม
นอสามเขาจะ หลักเขต ชนหลักเขตแดนเลย ในระบุเลย
จนหลักเขตแดน
แล้วเดี๋ยวเรามีเอกสารยืนยันใช่ไหม
นี่ ไปคัดเอาได้ที่อำเภอให้เจ้าของเขาไปคัดมาให้ เขาจำเนามาให้
นั้นเดินเหยียบครับแดงเลยนะครับ
เขาคัดมายังเขาคัดมาให้ดูยัง
ตอนนั้นส่งไปเขา
ตามสบาย
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบเขามันบาป
คัดมาให้ส่งไป
เหยียบตรงที่ว่างๆมา
นะฮะเรียบข่าวมันบะ
ข้าวเขมรกับข้าวไทยข้าวเหมือนกันเลย
โอ้ชาวบ้านนี่เขาถือดีนะ เขายังให้ความสำคัญกับต้นข้าวนะ
รอยนายกอภิสิทธิ์อดเข้าสองสามมือ
แม่น้ำโพธิ์ศพ
เดี๋ยวถ้าเขมรมันยิงมาก็นั่นนะ เราต้องวิ่งไปทางโน้นนะให้เร็วที่สุดนะ
ก็ช่วย แล้วทำไมมัน มาก็ตัวใครตัวมันก่อนโมบก่อน
จาน
บ่แม่นน้องจาน
นี่ตัวนี้น้องจาน
แม่นน้องหน้าพญาบี
ต้น น้องหน้าปลาบุญมี่อ่ะ
น้องหน้าปามีตัวพี่ก็ยุพี่ดีขนาด รักซี่หกอ่ะ โน่นโน่นโน่นนี่โน่นโน่นโน่นพญาบี
เราเรียกเข้ามาได้ไหมเรียก
เรียกมันมาเลยนะ
ได้
เรียกมันมาไหม
มาเอิ้นเป็นภาษาเขมรหน่อย
มานี่มานี่มาดิ
ตรงนี้เลยครับ
ผมว่า อยู่ตรงนี้แหละผมว่า ตาซิด นี่ผมว่าสิอยู่วันนี้ละ อยู่ซื้อยูคาลิปเข้าไปนี่แหละ เพราะว่าบ้านนี้มันเป็นโน่นน้องจานเนี่ย
อยู่แถวๆต้นยูคาลิปตัสแถวนั้นนะครับ
นู่นอยู่ตรงนู้นเนี่ยมันแถวนี้มันอยู่ใน thai หมดเลยมันนี่ หลักเขต46มันจะตรงไปนู่น ตัดไปนู่นสิ46ไปหา47แล้วก็หา48นะเขมรแดง
เขมรแดงก็ลบ
มามันก็
ตอนนั้นก็ไม่ได้เข้ามาทิ้งละ
ไม่ได้มาทำกินเลยมันมาดักยิงดักอะไรตายกันเยอะแต่วันนี้
ตอนนี้เรายืนอยู่บน ที่ดิน thai นะ ตอนนี้กัมพูชายึดหมดแล้วนะตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาดูหลักเขตที่46
อืม
อันนี้ ขึ้นอยู่ที่บ้านหนองจานใช่ไหมครับ
ครับ
บ้านหนองจานหมู่ที่เท่าไหร่ฮะ
หมู่ที่3
หมู่ที่3ตอนนี้ก็เป็นตำบล
ตำบลโนนมะม่วน
โนนหมักมุ่นนะฮะ อำเภอโคก
โคกสูง
สูงจังหวัดสระแก้ว เนี่ยข้างหลังเรานี่จะเป็นหลังรั้วลวดหนาม
ลวดแนวลวดน้ำ
แนวรั้วลวดหนามที่จะเป็นเขตที่
ที่เราทหาร thai เรามาทำไว้
ทหาร thai มาทำไว้เนี่ยจะมองเห็นหลักเขต ไอ้หลักรั้วลวดหนาม
บ้านมันปลูกบ้านปูนอย่างถาวรเลยนะ
อันนี้รั้วลวดหนาม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเขต ที่กัมพูชายึดเนี่ยเป็น100 เมตรแล้ว และนี่ก็เป็นหมู่บ้าน ของเขมร ตอนนี้ คุณประสิทธิ์กำลังเจรจากับทหารเขมรอยู่
ครับ
กำลังยืนเจรจากับทหารเขมรเพื่อเราจะขอเข้าไป
ไปดูหลักเขตนะ
ดูหลักเขตที่46
มือเข้าไปนู่นครับไป เอาคนนี้ลุงก็เรียกให้เราไปครับให้ถือว่าให้เราเข้าไปได้ครับ
เดินไปทางนู้น ไป
ก็มันคอต่อจะดอคอมาก็ ต่อจะดอก็มัน กับคอมันต่อจะดอมันก็มันบอกไอ้ หัวหน้าแมนก็เข้ามาก็มาดูอะไรดูอะไร
อ๋อ
มาดูหลักเขตเฉยๆ
นะ
อืม
มาดูหลักเขตนะ
ดูหลักเขต
เขตหลักเขตแดนนะ
ก็
รักแซ่ปะมุ้ย
แต่ประมุย
ละใส่ประมวยก็อยู่นี่ก็ไม่ได้ก็ หัวหน้าแมนไม่รู้
อ๋อ
หัวหน้าแมนไม่รู้ข้างไม่ได้ครับ
ต้องประสานใช่ไหม
ต้องประสานใช่ไหม
ว่า
ต้องประสานตชดไหม
ต้องกลับพูดกับตจด
นะ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวเอ๊ะเบอร์โทร
ก็ ลงเดินมาตั้งไหนจากไหนปี
นี่มานี่
ลงเนี่ย
มานี่
จอดรถที่นี่บ่
ที่นา
ครับ
ครับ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 
ก็เดินมา
เดินลงมานี่
หาไตรนนาไหม
ទៅដាក់ក្រុម ថតដល់ហើយថតដល់នេះ
ดา
อ๋อ
ทอดตามนี่ไอ้ไหม
กรมที่ดินนี่จะจองเมื่อใดเบี้ยใดเจ้าเนี่ยนะ
อืม
สมมติเมียดอนรัก แซ่ประมุย
ដល់ទៅយើង កាក់ចិត្តទុកសិនចាំនេះ
ไอ้ผู้พันวัด
36 ហ្នឹង
นี่ปะ
36
มีอยู่ในรถเดี๋ยวเข้าไปโทรกันเลย
อันนี้ทหารกัมพูชาเรา
36
เบอร์โทรเลย
กำลังเจรจา ขอเข้าดูหลักเขตที่ 46
ก็ มีเรื่องอะไร
เออ
ก็มีกะ ขอดูอะไร ขอดูละ ก็ขอดูอะไรดู
อืม
ต้องบอก
ชายแดนก็ดูก็บอกต้องบอกตอตดอ
ต้องบอกตชด โอ
อืม
จังบ้อกตำรวจตอจะดอ
ครับ
อืม
ตอจังดอนึงมาหาหัวหน้าเขมร
เดี๋ยว เอา
อืม
หาหน้าเขมรถ้าขายได้
มาพูด
อืม
ขายได้ก็ขายมาถ้าหัวหน้าเขมรถ้าขายไม่ได้ก็ขายไม่ได้
กันก่อน เดี๋ยว
อืม
ผมเป็นหัวหน้าผมเป็นลูกน้องแต่
ผม ครับ
ผมประจำทีละ
เดี๋ยว
ครับ
446นี่ครับ
ครับโอเค
ผมประจำทีละ 46 แต่ไม่รู้เรื่องก็ผมหัวหน้าก็ไม่โดนผมเนี่ย
ครับเข้าใจ
ใช่
นะ
<laughs> ครับ
ขอโทษด้วยขอโท
ผมประจำทีละ แซ่
อืม
ษ
หนึ่ง
เดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์เดี๋ยวผมโทรหาผู้พันหวัดนะ ได้ไหม
អាឡូ
อืม
មកណាណាហើយបាទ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 
เดี๋ยว
ខ្ញុំ
ตะทีอยู่นี่นะเดี๋ยวผมไปเอา
កាក់
เดี๋ยวไป
អត់ណ
เบอร์โทรอยู่หน้ารถของผู้พันหวัดเด้อ
เอาไม่ปล่อยไม่หมอเดี๋ยว
เออ
ขอ